สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions ค่ะ ได้เวลาเปิดห้องขายตั๋วในครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ห้องขายตั๋วที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังจาก Walt Disney Studio และ Marvel Studio ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่าย พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษ ข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดัง พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครในรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบเจ็ด กับเอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะกับวันหยุดยาวอีกครั้งของคนไทยนะคะ หยุดวันแม่นี้ลูกๆอย่าลืมกราบเท้าคุณแม่กันนะคะ พาคุณแม่ไปทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็พาคุณแม่ไปชมภาพยนตร์สักเรื่องค่ะ รับรองเลยว่าจะเป็นวันหยุดที่ประทับใจแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอัปเดตข่าวคราวภาพยนตร์ใหม่ๆกันแล้วนะคะ ในช่วง In the Box ค่ะ เข้าฉายวันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันที่เร็วและแรงที่สุดแห่งปีค่ะ นั่นก็คือ Cars ทรี สี่ล้อซิ่งชิงบัลลังก์แชมป์ค่ะ การกลับมาอีกครั้งของเหล่ารถยนต์จอมป่วนนะคะ ที่นำทีมโดย Lightning McQueen ค่ะ ซึ่งครั้งนี้เขาจะต้องเจอกับผู้ท้าซิ่งคันใหม่ ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นผู้แพ้ นั่นคือความสนุกที่ผู้ชมจะได้ชมกันค่ะ หมดเวลาของรายการเราในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เอ็มต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆแบบนี้นะคะ จาก K-Land สยามสแควร์วันชั้น สาม ค่ะ พบกับเอมและรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบเจ็ด ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ